สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐธิชา เข็มพิมาย เป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ สาม ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตการตรวจช่องท้องนะคะ หรือว่า abdomen ซึ่งจะมีวิธีการตรวจสี่วิธี การดู การฟัง แล้วก็เคาะคลำค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือการดูค่ะ ก็จะดูลักษณะหน้าท้องนะคะ ซึ่งในผู้ป่วยรายนี้นะคะ มีหน้าท้องเรียบเนียน ไม่โป่งนูน ไม่มีรอยแผลนะคะ หรือว่าไม่มีรอยผ่าตัด ไม่มีรอยจ้ำเลือดค่ะ แล้วก็การหายใจนะคะ สัมพันธ์กับหน้าท้องค่ะ ค่ะ วิธีที่สองนะคะ ก็คือการฟังนะคะ การฟังนะคะก็จะใช้ stethoscope นะคะ ด้านไดอะแฟรมด้านนี้นะคะ ในการฟังเสียง bowel sound หรือว่าฟังเสียงการบีบตัวของลำไส้นะคะ ซึ่งเราจะได้ยินชัดที่สุดนะคะ บริเวณ right lower quadrant นะคะ ก็คือจะเป็นบริเวณนี้นะคะ ค่ะ ปกตินะคะ เราจะได้ยินเสียง bowel sound นะคะ ประมาณ หกถึงสิบสอง ครั้งต่อนาทีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเคาะนะคะ ซึ่งการเคาะนะคะ เราก็จะวางนิ้วไปบริเวณนี้นะคะ แล้วก็กระดกนิ้วอื่นขึ้นนะคะ ใช้นิ้วกลางในการเคาะนะคะ ซึ่งเราจะเคาะตามวนเข็มนาฬิกานะคะ ปกตินะคะ ด้านบนจะได้ยินเสียงโป่งนะคะ ด้านล่างจะได้ยินเสียงทึบค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจ fluid Q นะคะ จะให้ผู้ป่วยนะคะ เอามือวางไว้ตรงกลางสะดือนะคะ มือซ้ายค่ะ ค่ะ วางตรงกลางสะดือ แล้วก็จะใช้มือของเรานะคะโอบไปที่ด้านหลังของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็จะใช้มือของเรานะคะตบไปที่ เอวด้านซ้ายของผู้ป่วยค่ะ ค่ะ ถ้ามือของผู้ป่วยนะคะ มีการสั่นสะเทือน แสดงว่ามีการเคลื่อนไหวของสารน้ำค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเคาะตับนะคะ โดยจะเคาะบริเวณทรวงอกนะคะ กระดูกซี่โครงที่สองนะคะ ริบที่สอง โดยปกตินะคะ เราจะได้ยินเสียงทึบบริเวณซี่โครงที่สี่ถึงที่หกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเคาะไตนะคะ เพื่อตรวจดู ซี วี เอ ค่ะ โดยใช้มือพาดไปที่หลังผู้ป่วยนะคะ แล้วก็จะใช้อีกมือหนึ่งทุบค่ะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ โดยปกตินะคะ ถ้าคนไข้บอกไม่เจ็บก็คือปกติ แต่ถ้าคนไข้บอกว่าเจ็บก็คืออ่ะอาจจะเกิดการอักเสบของกรวยไตค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการคลำนะคะ การคลำนะคะก็จะมีสองระดับก็คือคลำตื้นกับคลำลึกนะคะ เราจะเริ่มจากการคลำตื้นนะคะ ก็คือจะวางนิ้วลงไปสี่นิ้วนะคะ แล้วก็จะใช้มืออีกด้านหนึ่งกดนะคะ โดยจะกดลงไปสามเซนติเมตรนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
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 ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการคลำม้ามนะคะ ให้คนไข้นะคะ เอาขาด้านซ้ายขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้มือของเรานะคะ กดลงเอ่ออะไรนะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการคลำม้ามนะคะ ให้คนไข้นะคะ เอาขาด้านซ้ายขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราใช้มือของเรานะคะ กดลงเอ่ออะไรนะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการคลำม้ามนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ ยกขาด้านซ้ายขึ้นค่ะ แล้วก็จะใช้มือของเรานะคะ สอดไปใต้ ด้านหลังของผู้ป่วยค่ะ ใช้ มือของเรานะคะ กดไปบริเวณม้ามนะคะ ซึ่งการตรวจม้ามนะคะ เราจะกดแบบเฉียงค่ะ ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ ก็คือผู้ป่วยรายนี้นะคะ ปกติค่ะคลำไม่พบม้ามค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการคลำตับนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ ยกขาด้านขวาขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้มือของเรานะคะ สอดไปที่ด้านหลังของผู้ป่วยค่ะ ต่อไปจะเป็นการคลำตับนะคะ อันนี้จะคลำลึกนิดนึงนะคะ ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าค่ะ โอเคค่ะ ผู้ป่วยปกตินะคะคลำไม่พบก้อนค่ะ